คือเก่าค่ะเห็ดมันคาวค่ะพี่น้อง <laughs> อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ <laughs> พอกินแซ่บพอกินแซ่บกินนัวไปค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มา มามาค่ะพี่น้อง อืม ลองเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บอีกอย่าง อืม แซ่บกะปิ สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนลจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า <laughs> วันนี้สาวเดือนด้วยความแซ่บคือข้าวปุ้นน้ำยาเห็ดไข่ค่ะพี่น้องจ้า เห็ดผู้ใดล่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดสาวเดือนเก็บมานี่ล่ะพี่น้องจ้า <laughs> แก่ข้าวค่ะพี่น้องจ้าคือเก่าค่ะเห็ดมันคาวค่ะพี่น้อง <laughs> อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ <laughs> พอกินแซ่บพอกินแซ่บกินนัวไปค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาค่ะ อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ผักกันหลายอย่างค่ะแม่ย่าซื้อให้แม่ย่าซื้อผักซีมาพี่น้องได้ผักอันไหนแม่น้องผักสะแงะบ้านเฮาแม่จ้ะที่แกงใส่หน่อไม้ผักสะแงะบ่พี่น้องจ้ะ มีบักพริกสดแกมกับกะปิค่ะพี่น้องจ้ะ มันจังแซ่บมีแตงเนาะค่ะเนาะมีถั่วถั่วแขกค่ะ ผักหลายหลายจ้ะพี่น้อง มีสะระแหน่นี่ค่ะสีหอมเนาะ มาได้จ้ะเด้อวันนี้กินข้าวปุ้นค่ะ ปุ้นน้ำยาป่าเห็ดค่ะเห็ดอีหลีจ้ะเห็ดไข่ ที่เก็บมาค่ะเห็ดไข่ เราก็มาตำ ตำใส่น้ำยาจ้ะ ผู้ใดกินเจเฮ็ดจั่งซี้กินก็แซ่บค่ะพี่น้องจ้ะ มาโลดเว้าหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเลี้ยงลูกค่ะ มามาค่ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บอีกอย่าง หอมมาจากสวน อืม แซ่บกะปิ แต่เดี๋ยวไม่ค่อยมักพริกผงโรยค่ะ แต่เดี๋ยวมันบ่แซ่บ แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ อืม คำใหญ่ๆโตๆเลยพี่น้องตาสวดๆวาย มาค่ะ อืม อืมแซ่บหลาย มาพี่น้องเอ้ย อืม วันนี้เน้นผัก บ่ค่อยเน้นน้ำจีนแล้วค่ะบ่ได้ใส่หลาย ผักเต็มถาดอยู่ อืม สั่งผักชีหญ้าแต่ผัก ผักจังแงะ <laughs> แต่พวกเรา ชัว อืม เมื่อวานฝนตกค่ะพี่น้อง ตกหน่อยนึง คือจังขนมจีนแหละจ้ะน้ำยาป่าอะไรนี่แหละแต่ว่าเขาพอใส่ พวกปลาเนาะบ่ได้กินเจนี่ลองมือค่ะ แต่ คือป่นเห็ดเรามาต้มเนาะ ต้มใส่พริกแกง อืม พี่เบิร์มค่ะ จุดนัดพบผู้บ่าว อืม ผักสดๆกรอบ พริกขอเฮีย แกงกะปิ อืม ผักแกงกะปิก็แซ่บแล้วค่ะ อืม เน้นผักเน้นผัก กินไปค่ะซ้ำแขวดีคือว่าจ้ะ เท่ามากมันมีแขวหยำพี่น้อง กินไปโลดค่ะผัก อืม ใช่หรอ กระดาษ ใส่กระซ้ายค่ะ ใช่ค่ะ อืม ผักหลายจะกินยัง ตำแล้วใส่กับน้ำยา ครับพี่น้องลองเด้อ เฮ็ดหยังก็ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำยาได้จ้ะ ลองเฮ็ดเห็ดปวกมันแล้วจ้ะแซ่บ เฮ็ดน้ำยาเห็ดปวกสิ เห็ดไข่ก็สิหอมเนาะค่ะเนาะ เห็ดกระมืนเนาะพี่น้องเอ้ย กัดคึมๆหน่อยนะ แสงบ่ค่อยมี นี่ ผักจิ้มกะปิ หอม อืม เผ็ด หลายโดดแล้วเผ็ดได้พี่น้องเอ้ย เนื้อเห็ด อืม หอมแซ่บจัง หอม <coughs> หอมสาวเดือนเอามาตาก ตากลมตากแดดไว้ ตะกร้านอน มันแต่สวน เขาบอกว่าฝนสิตกหนาว ไม่เห็นวีแววเลยจ้ะ ร้อนคือเก่า เมื่อคืนนี่ตกอยู่ค่ะตกน้อยเดียว อืม น้ำใดก็แซ่บจ้ะข้าวปุ้น กินบ่เคยเบื่อค่ะ <laughs> อืม ใช่ บ้านติดถนนเดี๋ยวบางคนค่ะ เดินไปเดินมาเดี๋ยวเบิ่งสาวเดินค่ะ <laughs> บ่ายแล้วค่ะ อืม ครับ <laughs> สุดยอด ผมอยากเล็มเปิดผัก กินอิ่มเนาะค่ะเนาะ เอาละพี่น้องจ๋าป๊าดแซ่บจ้าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าน้ำยาน้ำยาเห็ดเนาะค่ะเนาะ น้ำยาป่าเห็ด เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดแซ่บค่ะพี่น้องจ๋าเห็ดไข่มันก็สิหอมแหน่เห็ดปวกสาวเดือนว่าสิแซ่บลองเบิ่งเด้อจ้าผู้ใดมีเห็ดปวก <laughs> เอามาเอ่อตำใส่อันพริกแกงเฮาจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาแกงใส่น้ำยาใส่ปลาร้าผงชูรสน้ำปลาเนาะค่ะเนาะปรุงรสแซ่บๆสาวเดือนบ่มีวิธีให้เบิ่งค่ะพี่น้องฟ้าวยากลูกค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเลี้ยงลูกคือเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> เอาละจ้ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอบคอมเมนต์ผู้ใดช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อวันบ่เห็นคอมเมนต์ก็ถ้าบ่ได้ตอบ ก็ขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องจ้าสาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาติดตามที่มารับชมสาวเดือนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ดีใจหลายๆจ้ะพ้อกันคลิปหน้าจ้ะอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ